ลองนึกภาพตามกันดูนะ สนามบินแห่งใหม่เอี่ยม มูลค่า 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่งเปิดไปได้ไม่กี่เดือน แต่กลับเงียบ เงียบชนิดที่ว่ายิ่งกว่าห้างตอนตี 3นี่ไม่ใช่ภาพในหนัง แต่มันคือเรื่องจริงของสนามบินนานาชาติเตโชในกัมพูชา วันนี้เราจะมาลองประติดประต่อภาพนี้กัน ว่าสนามบินที่ว่างเปล่ามันไปเกี่ยวกับภูเขาหนี้สินก้อนโต และการหายไปของนักท่องเที่ยวได้ยังไง ก่อนจะไปต่อใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือนช่อง khuihaifang เอาไว้เลย มาเริ่มที่ตัวเอกของเรื่องก่อนเลย สนามบินเตโช
ใช่
ด้วยงบสร้างที่แบบมหาศาลมาก 1,500 ล้านดอลลาร์
ตัวเลขสูงลิ่วเลย
แต่พอเปิดจริงกลับน่าใจหาย มีคนเดินทางยังไม่ถึงแสนคนเลยด้วยซ้ำทั้งที่เป้าที่เขาตั้งไว้ว่าจะคุมทุนคือต้องมีผู้โดยสาร
ยังไม่ถึงแสน
13 ล้านคนต่อปี มันคนละเรื่องเลยนะ
ใช่เลย 13 ล้านคนต่อปีนี่คือเป้าที่สูงมากนะ ให้เห็นภาพง่ายๆ คือ ตอนนี้ถ้าเราเอายอดผู้โดยสารจากสนามบินหลักของกัมพูชาอีก 3 แห่ง
พนมเปญเสียมราฐ แค่สนามบินใหม่ที่ไม่มีคนเดินแล้วสิ
ไม่ใช่แล้ว มันกำลังจะกลายเป็นเหมือนอนุสาวรีย์ของความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ ที่อาจจะล้มลงมาทับทั้งประเทศได้เลย
เดี๋ยว แสดงว่าตอนที่เขาวางแผนกันเนี่ย เขาไม่ได้ดูตัวเลขปัจจุบันเลยเหรอ ถ้าไม่ถึงตั้งเป้าไปไกลขนาดนั้น
นี่แหละคือประเด็นสำคัญเลย คือโครงสร้างการลงทุนของโครงการนี้มันซับซ้อน บริษัทเจ้าของคือ OCIC ที่มีกลุ่มทุนจีนถือหุ้นอยู่ 70%
ส่วนใหญ่เป็นทุนจีน
ใช่ ในทางทฤษฎีกลุ่มทุนนี้คือคนที่ต้องรับความเสี่ยงทางการเงินโดยตรง แต่ในความเป็นจริง
แต่ในความเป็นจริงถ้ามันล้ม
ถ้าโครงการใหญ่ขนาดนี้ไปไม่รอด แรงกระเพื่อมมันจะกลับมาที่รัฐบาลกัมพูชาเต็มๆเลี่ยงไม่ได้เลย มันเหมือนกับดักโครงสร้างพื้นฐานที่เห็นกันบ่อยๆ คือทุ่มเงินกู้มหาศาลไปกับโปรเจกต์ใหญ่ๆ โดยหวังว่าพอสร้างเสร็จแล้วความต้องการจะตามมาเอง
แต่ไม่ได้ประเมินความเสี่ยงรอบด้าน โดยเฉพาะปัจจัยภายนอก
ถูกต้อง ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เลย
พอพูดถึงปัจจัยภายนอก คำถามใหญ่ที่สุดก็คือ แล้วคน 13 ล้านคนที่เขาหวังไว้ มันหายไปไหนกันหมด ทำไมไม่มีใครมา
เราลองไล่ไปทีละกลุ่มเลยนะ เริ่มจากเพื่อนบ้านใกล้สุดอย่างนักท่องเที่ยวไทย
ที่เคยไปเที่ยวเยอะเป็นอันดับหนึ่ง
เคยเป็นอันดับหนึ่งเลย แต่ตอนนี้ตัวเลขมันดิ่งลงแบบน่าตกใจมาก จากช่วงกรกฎาถึงกันยา จากที่มีคนไทยเข้าไป 540,000 กว่าคน
504,000
ตอนนี้เหลือแค่ 49,000 คนเท่านั้นเอง
อะไรนะ 93%ตัวเลขลดลงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ มันแทบจะเรียกว่าหายไปหมดเลย
เกิดอะไรขึ้น ทำไมคนไทยถึงหยุดไปกัมพูชาพร้อมกันขนาดนี้
สาเหตุหลักๆ เลยคือปัญหาร้อนๆ ตรงชายแดนไทยกัมพูชา
ที่มีข่าวกันอยู่
ใช่เลย ที่ปะทุขึ้นมาทำให้จุดผ่านแดนทางบก ซึ่งเป็นทางหลักที่คนไทยใช้เดินทาง
ถูกปิดไป
ปิดไปถึง 70% 10% เรื่องนี้มันเลยกระทบตรงๆ และแรงมาก เพราะนักท่องเที่ยวไทยส่วนใหญ่ไม่ได้บินไป แต่ใช้ด่านทางบกนี่แหละ เพราะประตูหลักโดนปิด คนก็เข้าไม่ได้จบเลย
หมายสำคัญที่สุดของสนามบินเตโชเลย แล้วว่าเขาหายไปไหน
นั่นเป็นอีกจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลย นักท่องเที่ยวจีนที่คาดกันว่าจะทะลักเข้ามา ก็ไม่ได้มาตามนัด มีกระแสข่าวจากหลายทางชี้ว่า ส่วนหนึ่งเป็นเพราะฝ่ายกัมพูชาเอง บิดพลิ้วข้อตกลงบางอย่างที่ทำไว้กับรัฐบาลจีน
บิดพริ้ว
ใช่ ทำให้จีนไม่พอใจ แล้วก็ไม่สนับสนุนให้คนของเขาเดินทางมา
ทั้งๆที่ปีนี้ควรจะเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวของสองประเทศด้วยซ้ำ
ใช่เลย ทั้งที่ประกาศให้เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวกัมพูชาจีนแท้
คำว่า บิดพลิ้วข้อตกลงนี่น่าสนใจมาก มันคือเรื่องเกี่ยวกับอะไร พอจะขยายความได้ไหม
รายละเอียดลึกๆ อาจจะยังไม่ชัดเจน100%แต่กระแสข่าวพูดถึงข้อตกลงที่เกี่ยวกับความปลอดภัย และการจัดการกลุ่มทุนจีนที่เข้าไปทำธุรกิจผิดกฎหมายในกัมพูชา
อ๋อ กลุ่มที่เรียกว่าจีนเทา
ประเทศอื่น เป็นฐานทำอาชญากรรมไซเบอร์
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ พนันออนไลน์
ไปจนถึงการค้ามนุษย์ พอรัฐบาลกัมพูชาจัดการปัญหานี้ไม่ได้เด็ดขาดอย่างที่คุยกันไว้ มันก็กระทบความเชื่อมั่น แล้วก็ลามมาถึงเรื่องการท่องเที่ยวด้วย
แปลว่าปัญหามันใหญ่กว่าแค่เรื่องนักท่องเที่ยวไม่มาแล้วสิ แต่มันคือภาพลักษณ์ของทั้งประเทศที่กำลังพังเลย
ถูกต้องเลย นี่คือปัจจัยที่ใหญ่ที่สุด และแก้ได้ยากที่สุดด้วย ตอนนี้ภาพลักษณ์ของกัมพูชาในสายตาชาวโลก มันถูกผูกไปกับเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติไปแล้ว
มีข่าวใหญ่ๆออกมาตลอด
ใช่ ข่าวจับนักธุรกิจเกาหลีใต้ไปฆ่า ข่าวหลอกคนจาก 40 กว่าประชาติให้ไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พอข่าวแบบนี้มันกระจายออกไป มันทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศจนหมดสิ้นเลย
แล้วใครจะอยากไปเที่ยวในที่ที่รู้สึกไม่ปลอดภัย
มันยากมากที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างนครวัด ในขณะที่พาดหัวข่าวทั่วโลกกำลังพูดถึงศูนย์กลางฟอกเงินกับการค้ามนุษย์
พอภาพมันออกมาแบบนี้น่ากลัวจริง ๆ พอไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามารายได้ก็เป็นศูนย์คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วเงินที่เอาไปลงทุนกับสนามบินมหาศาลขนาดนั้นจะมาจากไหน ใครจะจ่ายหนี้ก้อนนี้
และนี่คือจุดที่เรื่องราวน่ากังวลที่สุดแล้ว กัมพูชามีหนี้สินสะสมกับจีนอยู่แล้วเป็นเงินก้อนโตมาก ประมาณ 165,000 ล้านบาท
165,000 ล้าน
ใช่ เงินกู้พวกนี้ไม่ได้ใช้สร้างแค่สนามบินเตโช แต่เอาไปลงกับเมกะโปรเจกต์อื่น ๆ ด้วย ทั้งท่าเรือน้ำลึก ถนนหนทาง แล้วก็ล่าสุดคือคลองฟูนันเตโช ที่เป็นประเด็นกันอยู่
เหมือนกับว่าเอาเงินในอนาคตมาใช้เยอะมาก แล้วสถานการณ์มันมาถึงจุดแตกหักตอนไหน
จุดเปลี่ยนสำคัญคือตอนที่จีน ซึ่งเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ เริ่มส่งสัญญาณทวงหนี้ที่ถึงกำหนดชำระคืน
ตามข้อตกลง
ใช่ ในภาวะปกติที่เศรษฐกิจโต การจ่ายหนี้ก็คงไม่มีปัญหา แต่สถานการณ์ปัจจุบันมันกลับกันหมด มันเลยเกิดปรากฏการณ์โดมิโนที่ล้มต่อๆกันเป็นทอดๆ
โดมิโนที่ว่านี้มันล้มทับอะไรบ้าง
ตัวแรกที่ล้มคือรายได้จากโครงการต่างๆ ที่กู้มาทำ โดยเฉพาะสนามบินที่ไม่สามารถสร้างเงินได้เลย
ตัวที่ 2 ก็คือ
ภาคการท่องเที่ยวที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศก็หยุดไปเลย เงินตราต่างประเทศไม่ไหลเข้า
ตัวที่ 3 การค้าการส่งออกก็ซบเซา
และตัวที่ 4 คือรายได้จากแรงงานกัมพูชา 900,000 คนที่ทำงานต่างประเทศ โดยเฉพาะในไทย ก็ต้องกลับประเทศ เงินที่เคยส่งกลับบ้านก็หายไปอีกก้อน
พอรายได้ทุกทางมันหายไปพร้อมกันแบบนี้
เงินสำรองระหว่างประเทศก็เริ่มหมดลงอย่างรวดเร็ว
ฟังดูเหมือนกำลังเดินไปถึงทางตันจริง ๆ แล้ว ทางออกของรัฐบาลกัมพูชาคืออะไร
ในสถานการณ์แบบนี้ทางเลือกมันเหลือน้อยมาก ทางออกสุดท้ายที่หลายประเทศเจอวิกฤตเศรษฐกิจต้องทำก็คือ
ขอความช่วยเหลือ
ใช่ ขอความช่วยเหลือทางการเงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ซึ่งมันก็เหมือนกันเข้าห้อง ICU ทางเศรษฐกิจ แม้แต่ท่าทีของสหรัฐที่บอกว่าจะช่วยกัมพูชา หลายฝ่ายก็ตีความว่าเป็นการผลักดันให้กัมพูชาเข้าไปอยู่ในโปรแกรมเงินกู้ของ IMF นั่นแหละ
ซึ่งการกู้จาก IMF ก็เหมือนดาบสองคม
แต่ต้องแลกมากับเงื่อนไขที่เข้มงวดและเจ็บปวดมาก ทั้งตัดลดงบประมาณภาครัฐ แปรรูปรัฐวิสาหกิจ ซึ่งจะกระทบกับประชาชนในวงกว้างเลย
พอเอาทุกอย่างมาต่อกันแล้วมันน่ากลัวมาก มันเหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ เริ่มจากการกู้เงินมหาศาลมาสร้างโครงการใหญ่ แต่โครงการกลับล้มเหลวเพราะไม่มีคนใช้
แล้วที่ไม่มีคนมาก็เพราะ
ก็เพราะวิกฤตชายแดนกับภาพลักษณ์ด้านอาชญากรรมที่น่ากลัว ทุกอย่างมันผูกกันเป็นงูกินหางหาทางออกแทบไม่เจอ
ใช่เลย สนามบินเตโชเป็นแค่อาการที่แสดงออกมาให้เห็น แต่ตัวโรคจริง ๆ มันใหญ่กว่านั้นมาก มันคือการเดิมพันอนาคตของประเทศ ไว้กับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่พึ่งเงินกู้จากต่างชาติเป็นหลัก โดยเฉพาะจากจีน
แต่กลับไม่ได้สร้างกรอบป้องกันความเสี่ยงที่ดีพอ
ถูกต้อง โครงการที่เคยถูกวาดฝันให้เป็นความภูมิใจของชาติกำลังจะกลายเป็นรันเวย์ที่มุ่งหน้าไปสู่วิกฤตหนี้ของจริง
มีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจว่า เหมือนกู้เงินมาสร้างห้างหรู แต่กลับไม่มีลูกค้ามาเดิน
เพราะย่านนั้นเต็มไปด้วยอาชญากรรม
สุดท้ายเจ้าของก็ต้องแบกหนี้จนอาจจะล้มละลาย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก และในเคสนี้เจ้าของก็คือรัฐบาลและประชาชนชาวกัมพูชาที่ต้องแบกรับผลที่ตามมา ความเสี่ยงมันไม่ได้จบแค่ที่บริษัทเอกชน แต่มันคือความเสี่ยงต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของทั้งประเทศเลย เรื่องราวของสนามบินเตโช ทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่น่าสนใจ มันไม่ใช่แค่เรื่องความผิดพลาดทางเศรษฐกิจของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่มันทำให้เราต้องตั้งคำถามถึงโมเดลการพัฒนาที่พึ่งพิงเงินทุนจากมหาอำนาจเพียงแห่งเดียว
เมื่อชาติหนึ่งยอมทุ่มอนาคตของตัวเอง ไปกับการสร้างสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้ที่เขาคาดหวังว่าจะดึงดูด กลับไม่สามารถหรือไม่กล้าที่จะมาเยือน
สุดท้ายแล้วอะไรคือต้นทุนที่แท้จริงของการพัฒนา เมื่อมันต้องผูกติดอยู่กับแหล่งเงินทุนเพียงแหล่งเดียว และภาพลักษณ์ระหว่างประเทศที่เปราะบางเหลือเกิน khuihaifang จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์คิดที่ดีกว่าเดิม อย่าลืมติดตามพวกเราในตอนต่อไปนะครับ